ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกธรรมชาติซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกคนจึงควรมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เพื่อใช้ในชีวิตและการประกอบอาชีพโดยศึกษาจากแหล่งข้อมูลด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีอยู่อย่างหลากหลาย หล่งข้อมูลความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสามารถแบ่งตามลักษณะของแหล่งข้อมูลได้เป็นสามประเภทหนึ่งแหล่งข้อมูลประเภทสิ่งพิมพ์ Yeah. Hey. Say hey to Tokyo, Rio, Beijing, Here we go, go. Hello, hello. Can you just feel it? Are you ready to go? Hello, hello. Do you receive my echo? My life is a party. My home is the club. I party like a rock star. แหล่งข้อมูลประเภทสิ่งไม่ตีพิมพ์ สามแหล่งข้อมูลประเภทบุคคล To Tokyo, Rio, De Janeiro, here we go, go Hello, hello, can you just feel it, are you ready to go? Hello, hello, do you receive my echo? My life is a party, my home is the club แหล่งข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสามารถเป็นช่องทางให้ผู้ส่งสารถ่ายทอดเนื้อหาที่ต้องการสื่อไปยังผู้รับสารได้โดยจัดประเภทตามช่องทางของการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ได้เป็นสามประเภทการนาเสนอข่าวสารแบบดั้งเดิม การจัดเหตุการณ์ที่ท่านต่อเหตุการณ์หรือมีการประชิญหน้าการมีปฏิสัมพันธ์ออนไลน์